อืม เอาแล้วโต มีโฉม
ใส่กำ เออใส่กำวะ
โฉม
ผมเลย ผมไม่ชอบ
อืม วันนี้เหมาโฉมล้วนๆ
ถ่ายถ่ายเป็นรุ่นเลยเป็นรุ่นเลย
เห็นแล้วเนี่ยเห็นอยู่
เออเห็นยังเห็นยัง
ไม่ต้องซื้อปลาแล้วนะนก
เงาเงาเงาขึ้นมายัง
เห็นแล้ว
ขึ้นแล้ว
โอ้
มาเงี้ย
มาแล้วครับ สามโลขึ้นตัวนี้
เข้าวางไฟเดียวกันเลย เลี้ยงไว้ชุดเดียวกัน
อืม
นี่ขนาดนี้ขึ้นไปนอนอยู่ข้างบน
บ่อเราใช่ไหม
บอกแล้ว
นี่ไม่ใช่สามโลเนี่ย
นี่ไงตัว รู้เรื่อง ยังเบาๆอยู่
ช่างภาพว่าไงช่างภาพ
แล้วตัวนี้ใหญ่ๆนะตัว
โตถือโตถือเดี๋ยวช่างภาพจะบันจะบันทึก เอาหางเอาหางให้แทงหูให้ได้เลย
ทำไมแรงแขนไม่มีแรง
เออเอาหางให้ถึงหูเลยยกหางให้ถึงหูเลย
จับไว้นะ
อืมนี่เอาขึ้น เออ แม่งครึ่งตัวไอ้โตมันแล้วเนี่ย
จับให้น้ำก่อน เฮ้ยเรามันจะเด็ก